สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้ก่อนจะทำอะไรกันเนี่ยเรามาอ่านคอมเมนต์กันนะครับ คุณสันนิรักษ์นะครับบอกว่าเอเมน ขอเราเป็นได้ตามน้ำพระทัยขอบคุณการทรงเรียกของพระเจ้าค่ะ คุณทิพานะครับ หนุนใจมากๆค่ะ คุณกมลทิพย์นะครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงเรียกการได้ฟัง Bible Before Breakfast ก็คือการเรียกจากพระองค์ คุณฮันนี่นะครับ หัวเราะมาเลยครับ 555 ขำอาจารย์นะครับ เงยหน้าแล้วเห็นแสงส่องลงมานะครับ ก็มันแดดส่องพอดีครับ ขอบคุณพระเจ้าที่ได้ ทรงเรียก การทำงานของพระองค์ครับ คุณฮันนี่มีเล่าด้วยนะว่าเขาชอบเขาอยากจะร้องเพลงถวายพระเจ้า ตอนนี้ก็เลยได้นำนมัสการร้องเพลงเกือบทุกอาทิตย์เลยนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็ คุณเอมิลี่นะครับ โอ้โห บอกว่าอย่างนี้นะครับ เขา ข้อที่พูดโดยตรงกับเขานะครับ ก็คือว่าพระเจ้าจะ make เรานะครับ เป็นชนชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับ พระเจ้าจะอวยพรเราแบบ ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็จะทำให้เราเป็นชน ทำให้เราชื่อเสียงของเราใหญ่โตนะครับ โอ้โหนะครับ ก็คือข้อพระคัมภีร์เลยนะ ในข้อ2ถึงข้อ3นะครับ เป็นสิ่งที่รู้ได้ว่าพระเจ้าจะอวยพรเรานะครับ ครับ แล้วก็ คุณ โอ้โห คุณสุขุนะครับ บอกว่าเมื่อวานเพิ่งบอกตัวเองว่าไม่เห็นพระเจ้าเรียกเลย วันนี้อาจารย์บอก เดี๋ยวจัดฉากให้นะครับ คุณสุขุนี่เขาเขียนอะไรสนุกนะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับ แล้วก็อ่านคอมเมนต์แล้วบางทีสนุกกว่าฟัง Bible Before Breakfast อีกนะครับ ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับ วันนี้เราจะมาดูเรื่องไปด้วย ปฐมกาลที่ 12 ข้อ 4 สั้นๆด้วยกัน เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าตรัสกับเราผ่านพระวจนะของพระองค์ให้เรารู้ว่าพระองค์กำลังเรียกเราอยู่ เราอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน พระคัมภีร์วันนี้นะครับ ขอเกริ่นอีกสักนิดหนึ่งนะครับ บางคนพระเจ้าก็เรียกเป็นพิเศษนะครับ อย่างผมอาจจะเคยเล่าแล้วมั้งนะ พระเจ้าเรียกผมนะครับ ผ่านพระวจนะนะ แล้วข้อนั้นอ่านปุ๊บรู้เลยนะครับ เสร็จแล้วยังไม่พอเริ่มสงสัยนะครับ พระเจ้าให้คนที่อยู่ในกลุ่มอธิษฐาน confirm นะครับ เขาบอกเธอนั่นแหละนะครับ โอ้โห แบบฟังแล้วสะดุ้งนะครับ แล้วก็บางทีพระเจ้าก็เรียกเราพิเศษอย่างนั้นจริงๆนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ พระเจ้าเรียกให้เราเป็นพระพรของคนอื่นเนี่ย พระเจ้าเรียกเราทุกคนนะครับ ผ่านพระวจนะ และถ้าคุณอ่านแล้วคุณรู้สึกได้ว่าพระเจ้าเรียกคุณโดยตรงเนี่ยนะครับ หนุนใจ เขียนมาบอกเล่าให้ฟังประสบการณ์ส่วนตัวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจนะครับ แต่วันนี้อยากจะบอกว่าแม้ว่าคุณจะไม่มีประสบการณ์แบบว่าพระเจ้าเรียกคุณ แบบที่แสงส่องหรือว่าแบบเจอพุ่มไม้มีไฟนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์วันนี้ก่อนด้วยกันนะครับ ฝ่ายอับรามก็ไปตามพระดำรัสของพระยาเวห์ โลทก็ไปด้วย เมื่ออับรามออกจากเมืองฮารานนั้นท่านมีอายุได้75ปี นะครับ คุณได้ยินเสียงพระเจ้าเรียกคุณเลยไหมครับ อับรามไปตามพระดำรัสของพระเจ้าครับ ถ้าคุณยังไม่ได้ยินเสียงเรียกของพระเจ้านะครับ เราเป็นโลทก็ได้ครับ โลทก็ไปด้วยครับ บางทีเราไม่ต้องแบบว่าเห็นไฟลุกข้างหน้าหรือว่า ทางขาดแล้วก็เสียงพระเจ้าหรือมาจับ เราเดิน ในช่องทางที่เราอาจจะ ยัง ไม่รู้สึกว่า เห็นว่าพระเจ้าได้เตรียมไว้หรือว่าอะไรนะครับแต่ว่าเป็นโลทก็ได้ครับวันนี้พระคัมภีร์บอกว่าโลทก็ไปด้วยครับ เอาง่ายๆสั้นๆเนี่ยครับบางทีเราไม่รู้หรอกครับว่าพระเจ้าเรียก เราแบบไหนเฉพาะเจาะจงยังไงแต่ว่ามีคนที่พระเจ้าเรียกอยู่นะครับ มีอับรามครับ และเรา ไปด้วยนะครับ วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเราครับถ้าเกิดคุณเองยังรู้สึกว่า พระเจ้าฉันอยากจะเห็นชัดกว่านี้ก็ รอได้ครับพระเจ้าก็จะเรียกพระเจ้าก็จะใช้อะไรพิเศษเฉพาะเจาะจงของคุณครับแต่ว่าในขณะที่คุณเอง ยังไม่รู้หรือว่า เรายังเป็นเด็กอยู่เราเป็นหลานนะครับเราตามอับรามไปครับ เราไม่มี เหมือนว่าเราอยู่ในสภาพโลกอะครับว่า เรา อยู่ด้วยแล้วเราก็เห็นเขาพระเจ้านำเขาแล้วเราก็เห็นเป้าหมายเขาชัดเจน เรารู้ว่าพระเจ้านำเขา ที่เราต้องทำก็คือไปด้วยครับ ผมขอไปด้วย ผมขอทำด้วยผมขอช่วยด้วยนะครับ ดิฉัน หนูขอไปด้วย วันนี้ขอพระเจ้าให้คุณเห็นสิ่งนี้ครับว่าหลายครั้งพระเจ้าก็อยากให้เราเป็นเด็กแบบนี้ครับ เด็กดีครับ ไปไหนไปด้วยครับ ให้ช่วยอะไรยินดีช่วยครับแล้วก็ทำสิ่งที่พระเจ้ามอบหมายผ่าน คนของพระเจ้าครับ ขอพระเจ้าทรงโปรด ให้คุณได้อารมณ์เนี่ยนะครับที่ว่า แม้ว่าฉันเป็นโลดอ่ะฉันไม่ได้ยินเสียงพระเจ้าเรียกหรือว่าไม่เห็นอะไรอย่าง คนอื่นๆหรืออย่างท่านผู้นั้นคุณลุงของฉัน อับราฮัมบิดาแห่งความเชื่อ แต่ว่าเราก็ขอไปด้วย ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์ทรงโปรดตรัสกับเราผ่านพระเจ้าของพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้านำเราสิ่งที่พระเจ้าเรียกเราและเรามั่นใจในสิ่งนั้นแม้เราจะยังไม่ได้ยินเสียงของพระองค์อย่างชัดเจน ขอพระองค์ให้พระเจ้าพระองค์ที่จะเรียกเรา และวันนี้ให้เราทุกคนไปด้วยกัน เราจะอธิษฐานในพระนามพระเจ้าเอเมนเอเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านเราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ